สวัสดีค่ะ อันนี้น้องเป็นเด็กผู้หญิงตัวเมียนะคะ ตัวเมียทั้งคู่เลย กระรึงเกิน มันไม่อยู่เฉย มันจะไม่ค่อยจะอยู่เฉย ปุ๊บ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  เมียทั้งคู่เลย เมียทั้งคู่เลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเลย ไปแล้วเลย ดื้อมาก ไปไหน มาเข้าฟิล์ม มาเข้าฟิล์มกัน ไปไหนครับ มาเข้าฟิล์มกันก่อนครับ เราจะถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ จะถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ ถ่ายรูปไม่ได้เลย ถ่ายรูปไม่ได้เลยครับ <laughs> ไปคนละทางครับ ทางเดียวกันเด็อยู่แป๊บนึงนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะสัก10 วิ10 วิได้ป่ะ10 วิขอลองเลย10 วิ10 วิครับ10 วิ